ทุน 100,000 นำเสนอธุรกิจพิชิตฝันนั้น ช่วยสานฝันการลดขยะของคนทั้งโลกด้วยตู้กดผลิตภัณฑ์ของเหลวอัตโนมัติ สวัสดีค่ะ นน.นุทยาตีวินอารงค์ค่ะ สาขาวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ทุกคนเคยสังเกตกันไหมคะว่าสภาพอากาศในตอนนี้มันเปลี่ยนไปมาก แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า ต้นเหตุของมันจริงๆ มาจากธรรมชาติหรือมาจากตัวเรากันแน่ จากฐานข้อมูลสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนั้น พบว่าในปี 2561 นั้นมีขยะมูลฝอยเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 2.05 และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นจากเดิม 27.37 ล้านตันอีกด้วย โดยหลักๆของขยะมูลฝอยนะคะ ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติก ซึ่งจะย่อยสลายได้ยาก และเป็นปัจจัยหนึ่งอีกด้วยที่จะทำร้ายสภาพแวดล้อมของโลกค่ะ ทำให้เราได้คิดค้นนวัตกรรมตู้กดผลิตภัณฑ์ของเหลว Are You re ที่มีทั้งสบู่เหลว แชมพู น้ำยาล้างจาน และอื่นๆ ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยกระบวนการของตู้กดนั้นจะสามารถเก็บผลิตภัณฑ์ได้นาน และสามารถให้บริการได้ถึง 24 ชั่วโมง รวมถึงถ้าหากว่าลูกค้าได้ใช้บริการหนึ่งครั้งนั้น ตู้กดจะมีการฆ่าเชื้ออัตโนมัติภายในรอบๆตัวของตู้กด เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆ อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ในตู้กดนั้นจะมาจากกลุ่มแม่บ้าน หรือกลุ่มวิสาหกิจในพื้นที่นั้นๆ เพื่อส่งเสริมอาชีพ และเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนและในพื้นที่นั้นๆ อีกด้วยค่ะ ซึ่งลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นทุกเพศทุกวัยที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันได้ รวมไปถึงผู้ที่สนใจในการรณรงค์ลดขยะและรักโลกอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าทุน 100,000 นำเสนอธุรกิจพิชิตฝันนั้น นอกจากที่จะช่วยสานฝันการลดขยะของคนทั้งโลกได้แล้ว ยังสามารถช่วยสร้างอาชีพให้แก่คนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน ด้วยตู้กดผลิตภัณฑ์ของเหลวอัตโนมัติ Are You re